สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับป้อมพระเครื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ หยุดกันไปไม่ได้ลงคลิปมา สองสาม วันนะพี่นะ ก็พอดีติดธุระ วันนี้ว่างก็รีบมาอัดคลิปให้พี่ๆได้เลือกชมเช่าหาสะสมนะพี่นะวันนี้ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกสิบเอ็ดนะพี่นะ นี่เราก็มานี่ครับช่องทางการติดต่อของป้อมพระเครื่องนะพี่นะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ พี โอ เอ็ม สองสามสองเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์เก้าเก้า สองสามหก สามเก้าเก้าแปด นะพี่นะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ ฝากด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็มาชมองค์แรกกันนะพี่นะ ขออนุญาตซูมนะครับ นี่ครับ องค์แรกเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ นี่นะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จ นี่ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผง จุ่มรักนะพี่นะ เป็นเนื้อผงจุ่มรักหลังแบบนะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เป็นรายการที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สามนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ วัดโพสิตารามนะครับ นี่ นี่โอ้โหมีรอยจานนะครับ นี่ครับ พี่ๆเห็นรอยจานไหมครับ นี่นะครับ เป็น เนื้ออาบาก้านะพี่นะ เป็นเนื้ออาบาก้านะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สามนะ ต่อไปนะครับ รายการที่สี่นะพี่นะ เป็นพระปุหนังนะครับ นี่ เป็นพระปุหนังนะครับ เป็น เนื้อออกเปียกทองนะพี่นะ นี่ เป็นเนื้อออกเปียกทองนะครับ นี่ อันนี้เป็นด้านหลังนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่สี่นะครับ พระปุหนังนะครับ เป็นเนื้อออกคล้ายๆเปียกทองนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ รายการที่ห้านะครับ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงจุ่มรักนะครับ พิมพ์นั่งยองนะพี่นะ นี่เป็นพระ ปิดตาเนื้อผงจุ่มรักไม่ทราบที่นะครับ นี่เก่าๆนะพี่นะ นี่ เนื้อหาเก่าๆนะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่ห้านะครับ พระปิดตา ไม่ทราบที่นะครับ ไปนะครับ รายการที่หกนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เป็นเหรียญทองแดงกะไหล่ทองนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับนี่ นี่นะครับด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นรายการที่หกนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ หลังหนังสือนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ดูครับสวยๆคมๆนะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ต่อไปรายการที่แปดนะครับ เป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ อันนี้เป็นก้นนะครับ นี่ นี่ครับด้านหลังนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับสองหน้านะพี่นะ นี่เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ เป็นพระเนื้อผงจุ่มรักนะครับนี่ นี่นะครับ เก่าๆนะพี่นะเนื้อหา อันนี้เป็นรายการที่เก้านะครับนี่ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สิบนะครับ พระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหล่อ หลวงพ่อทารุ่นสองนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทารุ่นสองนะครับ นี่ ด้านหลังนี่นะครับ นี่ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทารุ่นสองวัดพะเนียงแตกนะครับ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ เป็นพระรูปหล่อ หลวงปู่ดุลนะครับ นี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงปู่ดุลนะครับ นี่ นี่ก้นก้นเป็นรูป อุดกิ่งแล้วก็มีช้างนะ เป็นรูปช้างนะพี่นะ นี่ นี่รูปหล่อหลวงปู่ดุลนะครับ นี่ ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปนะครับ <coughs> รายการที่สิบสามนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์ นี่ พระชัยวัฒน์เก่านะครับ ด้านหน้าจะเป็นหนึ่งหนึ่งแปดนะ มีเขียนหนึ่งหนึ่งแปดอยู่ตรงตรงฐานนะครับ นี่ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ พิมพ์ฐาน ฐานสูงนะครับ นี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับ นี่ มีจานด้วยนะพี่นะ นี่ มีรอยจานนะครับ นี่ อันนี้เป็น รายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ เป็นพระหลวงพ่อพิงค์นะครับ พระหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ปีสองห้าศูนย์ห้านะครับ นี่พระปั๊มหลวงพ่อพิงค์นะครับ ทรงคล้ายๆเตารีดนะ นี่ สวยๆคมๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นรายการ <coughs> ที่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับเป็น หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับพศ สองสี่ แปดหกนะครับพศสองสี่แปดหกนะนี่ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่ด้านหน้า อันนี้ รายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อมันๆนะพี่นะ เนื้อมันๆนะครับดู เก่าๆนะ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่น อาจาโลนะพี่นะนี่เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ที่ระลึกสร้างโบสถ์น้ำนะครับ รุ่นสองสิบ ทอ สร้างถวายนะครับ สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับนี่ วัดบางนาหัวช้างนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ นี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ อันนี้เป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ เป็นเนื้อออกมีพายเงินนะครับนี่ ออกพายเงินทั้งองค์นะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ เป็นพระ เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับ นี่พระเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์นะครับ ตำบลโก่งธนูจังหวัดลพบุรีนะครับสองห้าศูนย์สี่นะครับ นี่ อันนี้ด้านหลังนะพี่นะอันนี้เป็นด้านหน้านะครับรูป เป็นรูปหลวงพ่อพิงค์ครึ่งองค์นะครับ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับนี่ พระหลวงปู่สุข นี่ด้านข้างจะมีรอยตะไบนะครับ นี่ นี่ครับหล่อเดิมๆนะไม่ตะไบ ยังไม่ตะไบช่อเลยครับ นี่ เดิมๆนะครับค่ะ หล่อมาเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่ หลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะพิมพ์รัศมีนะครับ รายการที่ยี่สิบนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อนายนะครับวัดบ้านแจ้งนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะ นี่ เหรียญห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับเหรียญนี้ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไป รายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อมันๆเก่าๆนะพี่นะ เนื้อหามันๆนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ นี่เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีเนื้อหามันๆนะพี่นะ นี่ <coughs> นี่นะครับสามารถขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะพี่นะสามารถแอดมาขอรูปเพิ่มเติมได้ หรือจะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปดนะครับนี่ นี่ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระใบเสมา ฐานสูงนะครับเป็นเนื้อออกเปียกทองนะครับ เป็นพระเนื้อออกเปียกทองนะครับเป็นพระชินราชใบเสมา พิมพ์ฐานสูงนะครับไอ รายการนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับ นี่นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ อันนี้รายการที่ ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ อันนี้เป็นก้นนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ ดูเนื้อนะครับ นี่ สวยๆนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินไอ้พระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินเก่าๆนะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆ นี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะครับองค์นี้ ส่วนช่องทางการติดต่อ นะครับก็ติดต่อได้ตามนี้เลยนะพี่นะ นี่รูปแบบตามนี้เลยนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ พี โอ เอ็ม สองสามสองเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับ อ่า ก็อย่าลืมโทร หรือหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก็อย่าลืม โทรเข้ามาสอบถามนะครับพี่นะ ราคาเราก็แบ่งปันกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ นี่ ต่อไปนะเป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดนะครับ นี่ อะไรนะครับมีตอกใต้ฐานนะ ผู้ทำอะไรนะครับนามสกุล นี่เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดนะครับ นี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับ อืม นี่ <coughs> รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบนะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับ นี่เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นี่นะครับ เป็นพิมพ์คุดใหญ่นะพี่นะ นี่คุดใหญ่นะครับ นี้เป็นรายการ ที่สามสิบนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระ เนื้อดินหลวงพ่อปานอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปาน พิมพ์หนุมานนะครับ นี่ เป็นพิมพ์หนุมานนะครับ นี่ครับเนื้อก็ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับพิมพ์โมคคลาไม่ทราบที่นะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์โมคคลานะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ พระเป็นเนื้อผงจุ่มรักไม่ทราบที่นะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ พระปิดตาพิมพ์โมคคลานะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ นี่หลวงปู่ทวดหลังหนังสือใหญ่นะพี่นะ นี่ เป็นพระหลวงปู่ทวดหลังหนังสือใหญ่นะครับ นี่ ด้านหน้าจะมีตัวทอทหารนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ มีทอข้างหน้านะครับ นี่ เป็นพระหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับผม รายการที่สามสิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อ มันๆเก่าๆนะ ดูนะครับนี่ด้านหลังนะ เนื้อหามันๆเก่าๆจัดๆนะพี่นะ ดูนะครับ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับ เป็นพระร่วงหลังรางปืนเนื้อสนิมแดงนะครับ นี่เป็นเนื้อตึกเนื้อสนิมแดงนะครับ นี่ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับจังหวัด สุโขทัยนะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับ นี่เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่ ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆนะครับ นี่ อันนี้เป็น รายการที่สามสิบหกนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ สามสิบเจ็ดนะครับเป็นพระขุนแผน เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดสองดอกนะครับ ด้านหลังฝังตะกรุดสองดอกนะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบเก้านะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ อันนี้เป็นก้นนะพี่นะ ก้นจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นด้านหลังนะ เนื้อหา นี่ดูเนื้อนะครับ เก่าๆเลยนะ เก่าปึ๊กๆนี่ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับ เป็นพระมเหสวนนะครับ นี่ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะครับ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สี่สิบนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่นะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระหูยานนะครับ นี่เป็นพระหูยานนะ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ด้านข้างนะครับ พระสวย นี่นะครับ ขาวๆสวยๆเลยนะพระ นะพี่นะนี่พระพระหูยานนะครับ นี่ลพบุรีนะ นี่พระหูยานลพบุรีนะครับ นี่ สวยๆเลย นี่ครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับพี่นะ นี่เป็นเนื้อชินนะครับ นี่ <coughs> วันนี้ป้อมพระเครื่องก็นำพระมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ เช่าหาสะสมทั้งหมด สี่สิบเอ็ด รายการนะครับ ส่วนพี่ท่านใดชอบสนใจรายการไหนก็สามารถ นี่แอดไลน์มาตามช่องทางนี้นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ ก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาด อี พี ใหม่ๆของป้อมพระเครื่องนะครับ นี่ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ